สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมื่อฝึกหัดนะครับผม และเช่นเคยนะครับในช่วงของ Top Eleven วันนี้ก็กลับมาพบกับ FC ที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในช่วงเช้านะ ของวันเสาร์นะครับวันนี้วันที่1นะฮะ กรกฎาคม 2566 แล้วนะครับ นะฮะ ผ่านครึ่งค่อนปีมาแล้วนะครับสำหรับปี 2566 นะครับเวลาไป เร็วเหลือเกินนะฮะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะเพื่อนๆนะ FC ที่รักทุกท่านนะฮะที่ติดตามแอดมินนะทางช่องทางของ YouTube นะฮะ ในช่วงของ Top 11 นี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ ทักกันเข้ามาเกี่ยวกับโทเค็นนะฮะลด 50% นะครับ จากผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการโทเค็นราคาถูกกว่าในเกมนะฮะ เพื่อเอาไปเสริมทีมนะฮะก็สามารถทักเข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยว่าสนใจโทเค็นลด 50% นะครับของแอดมินนะครับ มีหลายอย่างครับของคุณเกริกนะสินค้าของคุณเกริกมีทั้งโทเค็นแล้วก็มีข้อเสนอต่างๆพวกนี้ด้วยนะครับแล้วข้อเสนอพวกนี้ก็อยู่ในราคาที่ถูกกว่าในเกมแน่นอนนะครับลองติดต่อกับคุณเกริกได้นะครับทักเข้ามานะครับทักมาใต้ คลิปนี้นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาบอกว่าสนใจเดี๋ยวแอดมินส่งลิงก์ของคุณเกริกให้นะครับคุยดีลกันเลยตกลงราคาต้องการแบบไหนบอกคุณเกริกได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ในประเด็นต่างๆนะครับเกี่ยวกับ Top 11 นะครับทั้งเพื่อนที่มีปัญหาในการเล่นเกมและเพื่อนที่มาแชร์มา แบ่งประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับที่มีปัญหาอยู่แล้วก็หาทางออกยังไม่เจอนะครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ผ่านไปแล้วรู้สึกว่าจะเป็น11 นัดนะครับผ่านไปแล้ว11 นัดนะครับทีมของเพื่อนเป็นไงบ้างมา แบ่งปันประสบการณ์มาแชร์กันได้นะครับในช่องทางนี้ครับช่องทางของ YouTube นี้เป็นช่องทางหลักนะครับผมแอดมินพยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ไปดูกันครับว่าช่วงนี้มีเพื่อนๆคอมเมนต์อะไรกันเข้ามานะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับขออนุญาตไปดูคอมเมนต์ของเพื่อนกันก่อนนะครับ ที่ช่องทางของ YouTube นะฮะ มีเพื่อนสอบถามเข้ามาว่าต้องล็อกอินผ่านเฟซอย่างเดียวหรือครับถึงจะเล่นเกมรับโทเค็นได้ ตัวนี้นะครับ ได้ทั้งเฟซได้ทั้ง Gmail นะครับอย่างเกมที่แอดมินเล่นให้ดู เมื่อคลิปที่แล้วนะครับคือเกม Viking นะครับ Viking Rich นี้นะครับ มันมีจุดที่ให้เพื่อนไปล็อกอินนะครับถ้าเพื่อนๆล็อกอินTop 11 กับตัวไหนให้ล็อกอินตัวเดียวกันนะครับกับเกมนะครับโดย ตัวที่ ขออภัยฮะตัวที่เป็น เกมที่แอดมินเล่นอยู่ Viking Rich เนี่ย นะครับ เป้าหมายก็คือนะครับจะต้องไปให้ถึง เลเวล 15 ให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อถึงเลเวลที่กำหนดนะครับให้เพื่อนเช็คว่าได้ผูกนะครับ เพื่อนๆต้องเช็คว่าเพื่อนๆได้ผูกนะครับกับบัญชีกับตัวไหนหรือยังนะครับนี่เห็นไหมครับ จะเข้ามาที่การตั้งค่านะครับการตั้งค่า เข้ามาที่เมนูของ ตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวนะ นี่ครับ เข้ามาที่เมนูข้อมูลแม่ทัพก่อนนะครับแล้วก็ไปที่การตั้งค่าเห็นไหมครับ มันจะมี บัญชีอยู่นะครับเนี่ยบัญชีตรงนี้ ให้เราเลือกเชื่อมโยงนะครับเลือกเชื่อมโยงกับ ตัวไหนก็ได้ตอนนี้แอดมินเชื่อมโยงกับ Google ไปแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับหรือจะเชื่อมโยงกับ Face ก็ได้ นะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนเพื่อนเชื่อม Top 11 กับตัวไหนนะฮะ เพื่อนๆกลับไปดูที่ Top 11 นะครับว่าเพื่อนๆเชื่อมกับเมลไหนหรือว่าเชื่อมกับเฟซไหนให้เชื่อมตัวเดียวกันนะครับ แล้วนะครับเพื่อนๆกลับไปที่ตัวเกมนะครับ ไปเช็คที่ตัวเกมได้นะครับไปเช็คที่ตัวเกม เวลาเราเข้าไปเช็คที่ตัวเกมให้เข้าไปที่ค่ายที่เกมนี้นะครับ อยู่นะครับก็คือค่ายสีแดงนะครับ เดี๋ยวนะครับรอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ พอเข้าไปที่ตัวเกมนะครับเข้าไปที่โทเค็นฟรีนะครับแล้วก็ไปคลิกค่ายสีแดงนะครับ ค่ายสีแดงที่ตัวเกมนี้นะครับ เป็น ขึ้นอยู่นะครับก็นี่เห็นไหมครับจะมีเกมที่แอดมินเล่นอยู่2เกมนะครับก็มีเกมมดกับเกม นี่ที่พูดถึงนะครับ มันก็จะขึ้น status นะฮะเห็นไหมครับมันจะขึ้น status complete take นะครับเห็นไหมครับ complete take เห็นไหมครับ นะ status มันจะ start นะครับเห็นไหมครับ start up started นะ start เรียบร้อยแล้วนะครับ start ก็เนี่ยครับเป้าหมายเราทำไป main castle ก็คือ เขาเรียกอะไร main castle ก็คือตัว เมืองครับให้ไปถึงเลเวล15ก็จะได้รับ132โทเค็นนะครับ ใช้เวลาในการทำการอยู่นะครับ20 วันนะครับ20 วันอันนี้19ลดลงไป1วันแล้วเพราะว่า แอดมินเพิ่ง ดาวน์โหลดเมื่อวานนะครับ ตัวนี้นะครับก็ นะครับถือว่านะครับเป็นเกมที่น่าเล่นเพื่อรับโทเค็นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการโทเค็นคูณ2นะครับช่วงนี้ก็โอเคเลยนะครับน่าเล่นนะครับ แต่ส่วนเพื่อนๆมีเกมอื่นแนะนำก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้เลยนะครับอ่ะโอเคนะครับก็สำหรับตัว เพื่อนถามมาว่าต้องล็อกอินเป็นตัวไหนนะครับก็คงจะได้คำตอบนะฮะสำหรับคุณ วูซ่านะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างมากนะกดหัวใจกดไลค์ให้ก่อนนะครับขอบคุณมากคุณวูซ่านะครับ ก็มาคอมเมนต์แบบนี้เพื่อนๆก็ได้ความรู้ไปด้วยนะครับคุณมดซังบอกว่าขอบคุณมากครับแอดสุดยอดจริงๆครับแอดขอบคุณเช่นกันนะครับคุณมดซังคุณ user XN6 ครับบอกว่าแอดครับของผมไม่เห็น มีกิจกรรมดูวิดีโอการฝึกฝนอ๋อ เดี๋ยว รอสักครู่หรือเปล่าใช้ Android หรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ ของแอดมินจะมาช่วงนี้เป็นช่วงที่2นะครับที่มันมานะครับ ของเพื่อนอาจจะต้องรอนิดนึงหรือเปล่านะครับมีการตอบกลับด้วย ผ่านมาหลายฤดูกาลแล้วยังไม่ขึ้นเลยอ่ะมันเกิดปัญหาอะไร นะฮะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าเล่นมากี่ฤดูกาลเนาะ อันนี้แอดมินไม่เคยเจอนะครับคือมันขึ้นมาตลอดนะถ้าเป็นของแอดมินลอง รีเซ็ตเครื่องใหม่ลองดูนะครับ ลอง หมายถึงว่าเราผูกกับเมลผูกอะไรไว้ก่อนนะครับแล้วก็ปิดเครื่องเปิดเครื่องใหม่แล้วก็ บางครั้งมันอาจจะมีปัญหานะครับ อันนี้แอดมินไม่เคยเจอจริงๆนะครับต้องขออภัย นะ เพราะว่าแอดมินเล่นก็ปกติทุกอย่างนะครับก็ยังไม่เคยเจอปัญหานี้ดู อาจจะต้องรีเซ็ตใหม่นะครับรีเซ็ตเกมใหม่นะครับ ออกจากเกมใหม่แล้วเข้าเกมใหม่ลองดูหรือว่าปิดเปิดเครื่องใหม่ลองดูนะครับอาจจะมีปัญหาอยู่นะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับมันก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เท่าที่แอดมินฟังจากเพื่อนๆก็ เห็นมีปัญหาหลายอย่างนะครับ ลีกฤดูกาลนี้โหดมากครับอยู่ที่8อยู่เลยครับโอ้เป็นกำลังใจให้ครับแอดมินก็เพิ่งกระเตื้องขึ้นมาอยู่ที่3นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เจอแต่ทีมดุๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็แอดมิน ฤดูกาลนี้แอดมินไม่ได้เสริมทีมนะครับ ก็ยังใช้ทีมชุดเดิมอยู่นะครับในทีมชุดใหญ่นะครับก็ยังอยู่ที่อันดับ3อยู่แต่ว่าทีมชุดเล็กนะครับสอฮิดิบอะคาเดมี่นั้นก็ยังครองอันดับ1ของลีกอยู่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผู้จัดการทีมทุกคนนะครับ สู้กันต่อไปนะครับสำหรับ ลีกนะครับในทีมสอคิดิบอะคาเดมี่นะครับก็ผ่านไปแล้ว11นัดนะครับยังรั้งอันดับ1อยู่ ในถ้วยอื่นๆอย่างแชมเปี้ยนลีกนะครับ ผ่านเข้ามารอบ16ทีมแล้วนะครับมาเจอกับ UFC นะครับ อันนี้ก็เจอศึกหนักครับ เรียกได้ว่าห่างกันเกือบห่างกัน20เลยแหละ 20% นะครับคุณภาพห่างกัน 20% แต่ก็แอดมินก็ไม่ได้เน้นนะครับทีม แชมเปี้ยนลีกแอดมินรู้ว่ามันมีทีมใหญ่รออยู่แอดมินก็เลยไม่เน้น อันนี้ก็เช่นกันครับก็ไม่เน้นนะครับแอดมินเน้นที่ลีกนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ เน้นนะครับทั้ง3ถ้วยนะครับก็ต้องมีกล่องตุนไว้เยอะๆนะครับกล่องพวกกล่องเขียวกล่องฟ้าตุนไว้เยอะเพราะว่า มันจะต้องได้เพิ่มแน่นอนครับ มันจะต้องได้เพิ่มให้นักเตะแน่นอนก่อนแข่งนะครับวันนี้แอดมินมีคิว เตะนะครับประมาณ โน่นเลยครับบ่ายสาม บ่ายสามเก้านาทีนะครับ เพื่อนๆคนไหนว่างก็เข้ามาเชียร์แอดมินได้นะครับ วันนี้แอดมินคิวเตะบ่ายสามเก้านาทีนะครับ อีกคู่หนึ่งก็ เตะใกล้เคียงกันนะ อีก ทีมชุดใหญ่ก็ประมาณบ่ายสาม บ่ายสามครึ่งนะครับบ่ายสามครึ่ง ทีมชุดเล็กนี่บ่ายสามเก้านาที วันนี้มีแข่งสมาพันธ์ด้วยนะครับ ก็สำหรับคนที่เล่นในสมาพันธ์นะครับ เพื่อนๆที่เล่นในสมาพันธ์นะครับ ต้องเข้าไป ซ้อมช่วยกันนะครับ เข้าไปซ้อมช่วยกันโดยกดเข้าไปที่ตรง เนี่ยครับเครื่องหมายที่เป็นเครื่องหมายคำพูดตรงนี้นะครับ พูดคุยทางฝั่งขวา นะครับ ฝั่งขวาบนนะครับ ก็จะมี เพื่อนๆขอฝึกมา เราต้องไปนะครับ ไปกดฝึกให้เพื่อนๆด้วยนะครับ นี่ครับ ฝึกรุกฝึกตั้งรับอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆก็สามารถไปกดฝึกให้เพื่อนๆช่วยกันนะฮะ คือตรงนี้มันจะไปเพิ่มโบนัสของทีมนะครับ อย่างนี้นะครับ ปึ๊บนะเห็นไหมครับนี่
นะไปหาตังค์ก่อนเนาะแล้วค่อยไป KFC นะ
โอเคนะครับอันนี้แอดมิน
แต่วันหลังค่อยไป
น่าจะมีเตะประมาณอีกประมาณสักโน่นเลยครับ 18 นาฬิกา น่าจะเป็น 18 นาฬิกานะครับ ช่วงเวลา 18 นาฬิกา ถ้าใครว่างแอดก็มาเชียร์แอดมินได้นะครับ อยู่ใน Go To อยู่เลยครับ นัดแรกครับ นัดแรกต้องมาดูกันว่า จะสามารถเลื่อนขึ้น Go 1 ได้ไหมนะครับ นี่เป็นทีมชุดเล็ก ส่วนทีมชุดใหญ่ สมพันธ์ของทีมชุดใหญ่ก็อยู่ในแพทินัมนะครับ แพทินัมอยู่ นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวดูนะครับ Top 11 Fan Thailand นะครับ ที่ HAI นะครับ เพื่อนๆที่อยาก กระชับมิตรกับแอดมินก็สามารถที่จะ ค้นหาจากสมพันธ์ได้ครับ Top 11 Fan Thailand นะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ ก็จะขึ้นสมพันธ์2สมพันธ์นี้ก็เป็น สมพันธ์ของชุดใหญ่แล้วก็ชุดเล็กนะครับ ชุดใหญ่ก็จะอยู่ที่ แพทินัมอยู่ ตอนนี้อยู่แพทินัมอยู่นะครับ ยังไม่สามารถขึ้นไประดับที่สูงขึ้นไปได้นะครับ ระดับที่สูงจากตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถดูนะครับ สามารถดูได้นะครับ จาก เนี่ยครับ มันมี เนี่ยครับ จากแพทินัมแล้วมันก็เป็น Diamond แล้วก็เป็น Ultimate นะครับ สูงสุดคือ Ultimate นะครับ นะ เพื่อนๆหลายคนก็อยู่ Ultimate ก็มีนะครับ นี่ครับ ทีมที่อันดับสูงที่สุดนี่เห็นไหมครับ เราสามารถดูได้อันที่หนึ่ง คือใครนะครับ นี่โอ้โหทีม นี่สมพันธ์ระดับ สมพันธ์แบบ9ดาวทุกอันเลยครับ นะครับ ขนาด9ดาวทุกอันนี่ยังแบบ เนี่ยครับ ต้องขนาดนี้เลยนะครับ ถึงจะอยู่อันดับ1ได้นะครับ ดูสิครับ โอ้โห 196.7% นะครับ อ่ะครับอันนี้ก็ว่าเรื่องของ สมาพันธ์นะครับในช่วงนี้มันมีกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือในเรื่องของลูกฮอตช็อตนะครับแอดมินเข้าไปเล่นมาแล้วนะครับแล้วก็ได้สีเขียวมาเติมให้กับนักเตะเรียบร้อยแล้วทั้ง2นักเตะนะครับแต่ว่ายังอัปเกรดตัวนี้ไม่ได้ครับ มันต้องเพิ่มนะครับ booster สไตล์การเล่น นะครับต้องเพิ่มต้องบวกนะครับต้อง ซื้อเพิ่มนะฮะนี่ครับ นี่ครับ ต้องซื้อเพิ่ม ตรงนี้ก็ซื้อกับคุณเกิดได้นะครับตรงนี้สามารถซื้อกับคุณเกิดได้ ปลดล็อกตรงนี้มันต้องใช้เขาเรียกว่าใช้ เติมเงินนะครับนี่ครับ เราสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับมีให้ซื้อเพิ่ม นะครับมีให้ซื้อเพิ่มได้
ไปอาบน้ำ
มีตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะซื้อเพิ่มได้นะครับ179โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น นะครับกิจกรรมนะครับลูกฮอตช็อตนะครับ เพื่อนๆที่เล่นในกิจกรรมที่เป็นกิจกรรม ฝึกฝนนะครับเป็นกิจกรรมสปอนเซอร์รายพิเศษนะครับตรงนี้มันจะมีได้รางวัลลูกฮอตช็อตด้วยนะครับตรงนี้ตรงที่เป็นเนี่ยครับ จะได้ลูกฮอตช็อตด้วยนะครับ เพิ่มไปอีก2ลูกนะครับแอดมินได้มาแล้วนะครับแล้วก็ไป เล่นใน กิจกรรมนั้นมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปเล่นนะครับเพราะว่ามันจะเสียโอกาสเราก็จะได้ ถ้าไม่เข้าไปเล่นก็จะเสียโอกาสนะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่อยากเติมตังค์นะครับก็สามารถเข้าไป กดเล่นลูกฮอตช็อต นะครับนี่ลูกฮอตช็อตเบลซิ่งช็อตนะครับนี่ นะครับก็จะไปเพิ่มให้นักเตะของเรานะครับนักเตะของเราก็จะมี สไตล์การเล่นอยู่นะครับอย่างเช่นคนนี้ก็มีสไตล์การเล่นอยู่นะครับนี่ครับ นะก็ต้องเพิ่มนะครับ นี่ครับ เพิ่มขึ้นไปเห็นไหมครับก็จะเพิ่มให้อย่างนี้นะครับ นี่พอเพิ่มให้ปุ๊บนะครับเขาก็จะมีสไตล์การเล่นเพิ่มขึ้นนะครับ นี่แล้วก็มาได้คะแนนตรงนี้ด้วยนะครับพอถึงเป้าหมายตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ เพิ่มให้ใครก็ได้ นี่เราเพิ่มให้คนนี้แล้วกัน DC ให้เป็น เดี๋ยวขอดูก่อนเขาถนัดขวาอ๋อถนัดซ้าย โอเค โอเคครับตรงนี้ก็เพิ่มให้เขาเป็น เล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับนี่ครับเพิ่มให้เลย โอเคครับ ต่อไปก็จะได้ตัวนี้นะครับแล้วก็ได้ทักษะ การประกบนี่นะครับจะไปเพิ่มให้แรดฟอร์ดด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็ น่าสนใจนะครับเพื่อนๆก็ลองเข้าไปเล่นดูนะครับกิจกรรมอื่นๆก็แอดมินพูดไปแล้วนะครับ วิดีโอฝึกฝนพูดไปแล้วเกมวัดดวงก็พูดไปแล้ว นะครับ แชมเปี้ยนกระชับมิตรนะครับก็ตอนนี้ครบแล้ว14ทีมนะครับก็จะได้ เริ่มกระชับมิตรกันแล้วนะครับ เพิ่มในวันพรุ่งนี้นะครับจะเริ่มในวันพรุ่งนี้ก็ครบขอบคุณเพื่อนๆที่มาร่วมเล่นกับแอดมินนะครับในแชมเปี้ยนกระชับมิตรนะครับ ในแชมเปี้ยนกระชับมิตรในของรางวัลจะไม่มีอะไรมากนะครับเพียงแต่ว่าให้เปิดโอกาสให้เพื่อนๆได้มากระชับมิตรกัน ในทีมที่ไม่ได้เกี่ยวกับเลเวลอยู่นะครับทีมเลเวลเท่าไหร่ก็มากระชับมิตรกันได้เห็นไหมครับเลเวล31เลเวลของแอดมินเลเวล17ของเพื่อนๆ31 24อย่างเงี้ยมาได้เลเวล2อย่างเงี้ยนะครับนี่ครับเลเวล2เลเวล5นะครับ อย่างนี้นะครับก็ มาร่วมสนุกกันนะครับกับกิจกรรมนี้นะครับกิจกรรมที่ชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไรกิจกรรมแชมเปี้ยนกระชับมิตรนะครับ โอเคครับก็วันนี้มาทักทายเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เข้ามาชมคลิปเข้ามาติดตามแอดมินนะครับอย่าลืมครับใครที่มีปัญหานะครับเกี่ยวกับ Top 11 นะครับสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ใครที่ต้องการโทเค็นนะครับในราคาลด 50% นะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับเพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วง จะเข้า กลางฤดูกาลแล้วนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการโทเค็นไปเสริมทีมเพื่อ ให้ได้แชมป์นะครับก็เข้ามา คอมเมนต์ว่าสนใจนะครับสนใจโทเค็นลด 50% เดี๋ยวแอดมินส่งลิงก์ส่งไลน์ของคุณเกลิกให้นะครับแล้วก็ดีลกันเลยนะครับไม่ผ่านแอดมินนะครับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ